ประตูบุญเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวพุทธของเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเข้าสู่สถานลานบุญเสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นหมอลำรุ่นสมัยหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่น จากจังหวัดมหาสารคามวันนี้กับงานอันสำคัญครับงานผ้าป่าสามัคคีและประเพณีสรงน้ำพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดกุดใหญ่นะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้รับความเชื่อใจไว้วางใจได้รับโอกาสจากท่านคณะเจ้าภาพให้กลับมารับใส่ปีนี้มาสองรอบแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับเป็นข้อหาข้อเมตตาของพี่ของน้องนะฮะพี่น้องเขาก็หอดสถานลานบุญลั่นเพิ่มแล้วอย่าลืมไปทำบุญกับทางวัดก่อนเด้อนะครับตอนนี้คณะกรรมการหรือว่าทางการผู้โสนะครับคณะประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องนะครับทำบุญแล้วพี่น้องจะมาปูสาปูเสือรอชมการแสดงนะครับวันนี้สามทุ่มนะครับเป็นต้นไปหอดสอดแก่งกลางปังสว่างท่าตากับการแสดงเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยนะครับและศิลปินรับเชิญคุณแอนอรดีวันนี้ครับมาเติมเต็ม ความสุขสังสีสันอาหารนาเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องก็ผิดหวังคุ้มค่าตั้งแต่วินาทีแรกเป็นต้นไปนะครับและก็ยังมีศิลปินพระเอกนางเอกครับข้างล้นเวทีสลับสับเปลี่ยนรับใส่พี่น้องจนหอดสอดแก่นจากปางสว่างท่าตาครับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบประจำงานเช่นเคยครับมอบทองมอบโชคสามรางวัลนะพี่น้องที่ฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบอย่าลืมนะครับนำไปที่บูธกิจกรรมของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับลงกล่องรับชิ้นส่วนฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ ที่บูธกิจกรรมนะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์บอส แคร์แชมพูนะครับสูตรออร์แกนิกและสูตรเคราตินนะครับมาพร้อมกับทรีทเมนต์บำรุงลึกถึงรากผมนะครับเพื่อสุขภาพของเส้นผมต้องบอสแคร์ให้บอสแคร์ดูแล ใจวันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับยาสีฟันเหลือแค่ยี่สิบกล่องเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะจำกัดท่านละไม่เกินสองกล่องนะพี่น้องซื้อใดก็เกินคนละสองกล่องไปเข้าแถวรับต่อคิวได้เลยนะครับน้องอาร์ตแล้วก็น้องคณิตศิริการรอทุกท่านอยู่ที่บูธกิจกรรมบอสแคร์ครับ ช่วงนี้ครับไปพี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดครับประมาณสามทุ่มนะฮะท่านคณะกรรมการนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเจิมเวทีเปิดเวทีนะชี้แจงวัตถุประสงค์และก็ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเปิดงานเพื่อสร้างขวัญกำลังใจกับลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นหน้าที่ของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้ทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องกับตัวจริงเสียงจริงกับศิลปินหมอลำใจเกินร้อยสามทุ่มโดยประมาณนะครับ การขอมอนิเตอร์เนี่ยเอาเปิดเฉพาะมอนิเตอร์ให้ทำทดลอง
เบาเลยบ่
สมมติว่า สมมติว่าร้องเพลงจบแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้สาวน้อย สวัสดีจ้า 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 จะขวบแล้วครับนี่
สอง
เดือนหน้าได้สองขวบแล้ว
พี่บอย
ตาแป๋วเลยฮะพี่บอย
อีกทีอีกทีพี่บอย
พี่บอย คลิปนี้เหรอ อ๋อคือคือไอ้กับอยู่ช่วงกับแอนปกติเดี๋ยวไอ้ส่งให้แต่ว่าช่วงเด็กน้อยเปลี่ยนเป็นสามเที่ยงนั่น ให้กำลังใจครับให้กำลังใจทุกๆคนทุกๆฝ่ายแหละนะฮะสงสัยอะไรมากมายหรอกเราก็พิจารณาไว้ในใจ สวัสดีครับพี่ครับ